เชื่อได้เลยว่าหลายคนต้องตื่นเต้นแล้วก็หลายๆคนกำลังมองหารถคันใหม่คู่ใจเพื่อไปเที่ยวนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูชุดแต่งคันนี้กันเลยค่ะนะคะก็เป็นครอบมือเปิดดำอ่าดำด้าน <laughs> เอาใหม่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ อากาศดีๆแบบนี้ค่ะ ผู้ชมมีรถหล่อๆคู่ใจไว้ไปเที่ยวหรือยังคะ ซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ อ้อมจะมานำเสนอค่ะ เจ้าตัว XLT นะคะ พร้อมชุดแต่งแบบ Black Edition นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะแน่นอนอ้อมจะพาทุกคนนะคะ ไปชมชุดแต่งว่า Black Edition ของเรานั้นเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ เชื่อได้เลยว่าหลายคนต้องตื่นเต้นแล้วก็หลายๆคนกำลังมองหารถคันใหม่คู่ใจเพื่อไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูชุดแต่งคันนี้กันเลยค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ ในความหล่อของเขานะคะสไตล์ Black Edition นะคะ เริ่มจากกระจังหน้ากันเลยนะคะ แน่นอนกระจังหน้ายังคงเป็นเอกลักษณ์ค่ะรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ แต่ว่าอันนี้อ้อมได้ตกแต่งนะคะ โดยการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบกระจังหน้า Raptor ให้กับลูกค้านะคะ อันนี้จะดูดุดันมากๆตัดกับสีขาวเลยนะคะ สีดำด้านแบบนี้เป็นตัวหนังสือ Ford F O R D สีดำด้านนะคะ โอเคค่ะ และนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการเพิ่มเติมสำหรับการทำสีกันชนหน้านะคะ อันนี้จะเป็นการทำสีกันชนหน้าแบบสีดำด้านนะคะ แล้วก็ไม่พอแค่เท่านั้นนะคะ ข้างล่างนะคะ ยังมีการเพิ่มเติมเป็นสีบอลให้กับลูกค้าด้วย อันนี้คือลูกค้ามาเองลูกค้าอยากจะได้แบบนี้นะคะ มันจะดูมีมิติมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็เช่นเคยนะคะ เพื่อเพิ่มความคมเข้มเราก็เพิ่มครอบไฟหน้าแบบดำด้านให้กับลูกค้าค่ะ และในส่วนของซุ้มล้อนะคะคันนี้ลูกค้า request มาอยากจะได้เป็นแบบเรียบนะคะ คือเน้นเรียบหรูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อ หก นิ้วแบบเรียบค่ะแบบนี้เลย เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ แน่นอนใส่ซุ้มล้อแล้วก็ต้องเปลี่ยนแม็กด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวให้มาดูแม็กใกล้ๆค่ะ เพราะว่าแม็กลายนี้บอกได้เลยว่าตอนนี้เป็นแม็กที่ขายดีมากๆนะคะ เป็นลายแบบดุดันมากแล้วก็คันนี้อ้อมจัดเต็มนะคะ ใส่ขอบ สิบแปด ให้กับลูกค้าเลยมาพร้อมกับยางมอนสเตอร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะแน่นอนนะคะ ใส่ครอบนะคะดำเงาให้กับลูกค้าด้วย ครอบกระจกดำเงาค่ะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็เป็นครอบมือเปิดดำอ่าดำด้าน <laughs> เอาใหม่ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นครอบแก้มแบบดำด้านนะคะ ครอบกระจกแบบดำด้านค่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ ครอบมือเปิดแบบดำด้าน เบ้ารองมือเปิดสีดำด้านด้วยค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็เพิ่มเติมคิ้วกันศาสตร์ทั้งสี่ด้านเลยนะคะสี่ประตูให้กับลูกค้า แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะคะ บนหลังคาก็เพิ่มเติมเป็นราวหลังคาสีดำด้านให้ด้วยนะคะโอเคค่ะอ่ะข้างหลังค่ะ ข้างหลังข้างหลังมีไฮไลท์นะคะ อยากจะบอกว่าคันนี้ค่ะ อ้อมได้ทำการแถม roll bar เหล็ก Hamer ให้กับลูกค้านะคะ อันนี้แบบว่าเป็นทรงทรง A นะคะ เป็นทรงสั้นนะคะ ลูกค้าอยากจะได้ทรงสั้นๆหน่อยนะคะ อ้อมจัดทรงนี้ไปให้เลยค่ะ เป็นทรงที่ดูดีมากๆนะคะ จะมีไฟส่องให้ด้วยนะคะ เวลาเบรกไฟก็จะขึ้นสีแดง แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของ Hamer อยู่ข้างหลังด้วยค่ะ โอเค แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็เพิ่มเติมค่ะเป็นไฟท้ายแบบสีดำด้านนะคะ สีกันชนเป็นสีดำด้านให้ด้วย แล้วก็ใส่ครอบมือเปิดท้ายเป็นสีดำด้านนะคะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะสำหรับชุดแต่งของคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะคะ ให้กับลูกค้ามากๆเลยนะคะ ลูกค้า request มาแบบไหนอ้อมจัดให้แบบนั้นเลยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นสไตล์ Black Edition ทั้งคัน แล้วก็เน้นความเรียบหรูและดูดีค่ะ เข้ากับสไตล์ของลูกค้าของอ้อมในวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ลูกค้าที่แท้จริงจะมารับนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพความประทับใจมาฝากทุกคนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ ถ้าอยากดูคลิปต่อไปต้องกด ซับตะไคร้นะคะอ่ะ subscribe ค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ แล้วก็ต้องลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ